หากุญแจนะครับผม
โอ้ยตัวที่รถตู้เขาแฟลชแบ็กผมมาแล้ว
โอ้โหสิบสามมันเลยอยู่ เยอะขนาดนั้นเลย
หายไปไหน ของนี่เปิดได้ปะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย วีลแชร์ เหงื่อแตกหมดแล้วจ้าร้อนนี่
ไปทั้งทั้งเลย ห้องน้ำ เออ มึงอยู่ไหนเนี่ย
ที่ในห้องน้ำ โอเคไม่มีอะไรนะไปกันเลยนะครับผม
เอ้าอยู่คนละอัน หนูจะอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ล็อกเกอร์ เฮ้ยเชี่ยเด็ดบาย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย
มาเร็วๆ
สมันสมัน
ปิด สวย
โอเค เชี่ย
ดีนะหูฟังกูดี
นี่ดิจอมันยืด โอเค นี่ดิจอยืด อีกแล้วเนาะ เฮ้ยเฮ้ยปิดปิด
เฮ้ย เฮ้ยปิดปิดดิ
เฮ้ยมาเร็ว
God
โอ้
my God
my god
Oh my God how
เฮ้ยจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ กดดันชิบหายมันไปทางไหนวะ
บ่รู้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผิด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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้
โอ้สั่นสั่น
มันมีกัน
โอเค
โอเค
ไปเลย
ออกทางขวานะออกทางขวา
ไปเลยเฮ้ยอีกไหนเนี่ยกระเป๋า เฮ้ย เฮ้ยมึงนี้มีล็อกเกอร์เขากัน เปิดเปิดดิไอ้
กูเขาว่า
ปิดปิด มันมาจากทางซ้าย
มึงอยู่โอ้มึงอยู่ไหนนะ
ล็อกเกอร์กลางเดี๋ยวกลับไปหา เฮ้ยชิบหายแล้วกู ล็อกเกอร์ใส่ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์เปิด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 เราเข้าเปิดเราเข้า เอางี้ให้ผ่านไงเอางี้ให้ผ่านไง ครับครับครับ มาเร็ว
จุดเริ่มจุดเริ่มต้นนะ
เออ
โอเคหนึ่งสองสาม คิวมา
โอเคเออพักพักเอา stamina กัน
เดี๋ยวพอพอเลยไม่น่า
เฮ้ยแต่มันบอกมาไม่ต้องเข้ากันเลยดิ
เลย อ๋อมองคือกันอ๋อ
เออ
มันมีกลาง ว่าเมื่อเอามาจากไหน
มันวางอยู่หม่องเก้าอี้น่ะ ไหนวางไว้กับแถวเก้าอี้แล้วมั้ง เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้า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  อย่าดิ้นปิด
โอเค
มีแล้วว่างันนะเองปิดประทันเฮ้ย มาแล้ววะ
เดี๋ยวเสียงมา
ดนตรีมา
เอาลองไปกลางมองวะ
เออ
กลางมันน่าจะมีห้อง โอเค เฮ้ยมันมาเลย
อือหืออือหือ
โอ้จากทางขวาเลยจากทางขวาเลย โอ้จากทางขวาโอ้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 ห้องห้องเปิดดิ
เขาเรียกว่า เปิดเปิดมันมาเร็ว
เปิดโอเค
ปิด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 โอเค
โอเค เฮ้ยไอ้นกอะ
เฮ้ยยิบ
เฮ้ย โอเค
โอเค นี่มีล็อกเกอร์
มีไงห้อง
เฮ้ยมันมาแล้วเปิดเปิดเปิดเข้าไปแล้วแหละ
เปิดไปเลย
เฮ้ย
พนักงานหลัก
แมงสาบกระโดด
โอเคเฮ้ยมันคือชั้นสอง
ขึ้นตามมันด้วยห้องสำรวจบนเราเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าเข้ามาไม่ได้
อยู่แต่
ห้องเรียนฟิสิกส์ มันกลับ
ใส่กับมึงเลยมึงมาไหม
เฮ้ยยังไง
โอ้นี่ไง
หยิบ โอเคกุญแจ
โอเค อีกทางนี้ทางนี้
เรามีคีย์หนึ่งคีย์สอง เอาเอา
จันนาเลย
เอานอนเห็นแล้วเดี๋ยวเลย
ไป
เดี๋ยวขึ้นชั้นสองนะ
ขึ้นชั้นสองเลยก็ได้โอเคลูกตามไป
มาแล้วชิบหายแล้วกูเข้า โอเค พี่กูเห็นอีกแล้ว โอ้ ห้องนี้
มึงเอาเลยไอ้ไอ้ตามมาจนจุดเกิดไอ้สัส อยู่ชั้นแรกอยู่
รอมันรอ โอเคอีกสามอัน มาแล้วกู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
จิตวิทยา
ไงกุญแจหนึ่ง
ยง ยงจิตวิทยา
ของเฟรนช์ของฟรัง โอ้มาแล้วจ้า เอาเฉียจุดเริ่มต้นนี่ว่ะ โอ้ยชิบหาย โอเค
มีห้องให้เขา
อืม
ไปวะ
นำไปเลยนำไปเลย ไปเลยจ้า เฮ้ย มาแล้วมันมาแล้ว โอเค
ครับขึ้นมาโอเค
ปิ้ว อูสั้นสั้น เฮ้ยมันไปแล้วดิ รอก่อนรอก่อน
กุญแจสองกุญแจสองกุญแจสอง
เฮ้ยกุญแจสอง เข้ามา ฟิว มันมาจากทางซ้าย มึงแล่นไปใส่แล้วเนี่ยชิบหายแล้วหลงกันแล้ว
นี่นี่นี่ข้างหลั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 ง หลังหลังหลังนี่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 
ไม่กูตาย
อยู่ทางขวามือ สุดๆเลย นี่ทั้งหลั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 ง
เรียนมาแล้ว
นี่มันมาแล้วไปจุบหนาเนี่ยต้นหนาสาวๆจุบจุบจุบ
<laughs> มันอยู่ห้องห้อง นี่เห็นไหมสวย อู้ไหนโอเค สวยเสร็จจบ
โอ้